รีโมทคอนโทรลผู้ควบคุมกล้องนั่นคือโอคลิก อ่าหากยังไม่รู้ดูกันชัดๆดูกันชัดๆว่ามันหมุนได้มันหมุนเองได้ นี่คือรีโมทคอนโทรลดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นอีกครั้งหนึ่งหมุนอย่างนี้หมุนกลับอ่าโดยการกดเพียงปุ่มเดียว ดูกันชัดๆดูกันชัดๆชัดๆเร็วไปแล้วนี่มันเร็วไปแล้ว ชัดๆชัดๆเร็วอีกแล้วนี่คือรีโมทโอคลิกสามารถควบคุมกล้องได้
เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ มาคลิปนี้เรามาลองเล่นเกมที่บอกว่ากราฟิกโหดๆดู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 กันบ้างนะครับเกมเกมนี้ที่ผมไปโหลดมาเมื่อกี้นี่ฮะเกมที่มีชื่อว่า Batman Arkham Origins นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เกมนี้จะกระตุกหรือไม่จะทำเครื่องจะทำอันตรายอะไรเครื่องนี้ได้หรือไม่นะครับสำหรับเกม Batman Origins เนี่ยก็เป็นประมาณแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับช่วยฆ่าเหล่าร้ายนะครับช่วยประชาชนทั่วไปนั่นเอง เรามาดูว่า mission map เป็นยังไง ยากไกลนะครับ เริ่มยากแล้วครับ ลองเล่นไปหน่อยนึงแล้วนะครับ โอเค Let's game begin นะครับ อันนี้เป็นยานบินของแบทคุณ Batman นะครับ มานะฮะ begin คลิปเป็นการต่อยนะครับ รัวๆสไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นลง ลงมาอย่างนี้ อืม อืม นะครับ โอ้โห ไม่ได้แดกนะครับผมตอนนี้ ท่านผู้ชม อุ้ยจุดจุดอุ้ยโดนโดน ขอเตะครับ ขอเตะอันนี้ อันนี้ไม่ได้เลยครับผม อันนี้ Batman ก็ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นไป อ้าวเอาโดนโดนโดนถีบไม่ไหวแล้วอย่างนี้ รู้สึกเหล่าร้ายเขาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ อุ้ยชีเรบรัอืม นะครับหมัดฮุกเข้าไป อือหือหัวโขก กันได้สุดยอดไปเลย เข้ามาเจ้าเหล่าร้ายทั้งหลาย โอ้นี้ผมเซียนมากนะครับเซียนจริงๆคือเพิ่งเล่นเมื่อกี้นี้ โตตบเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรเธอเตะหน่อยไหม อืมอืมโอ้โหนะครับ รู้สึกว่าคุณ Batman นี่ถ้าเขาถ้าใครดูซูเปอร์ฮีโร่จะรู้ว่า Batman ไม่มีท่าอะไรมากมายนะครับมีแต่เตะเตะต่อยนะครับ แต่ว่าการปลดล็อกชุดเนี่ยเฮ้ยมีอัพมีอัพมีอัพอัพอัพเกรดด้วย ซึ่งนี่เขาก็จะบอกว่าได้ของอะไรมาเราไม่สนใจนะครับเราจะไปด่ายากๆดูดูซิว่า ด้วยความสามารถเท่านี้ผมจะผ่านหรือหรือหรือไม่นะเมื่อกี้ดูง่ายๆนะครับ ความยากเขาบอกอยู่ว่ามีระดับกี่ดาว ไประไประดับห้าดาวเลยไหมโอ้โหเมื่อกี้เล่นสองดาวนะครับนี่ไปห้าดาวเลย Begin โอ้โห Incoming Assassin Deadshot สู้กับตัวที่มีชื่อว่า Deadshot นะครับ เราต้องต่อยก่อนตอนนี้เป็นศัตรูธรรมดา วิบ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  ชิบหายแล้วโอ้โห อุ้ย อึ๊บ โอ้โหขนาดป้องกันยังโดนขนาดนี้ ท่านผู้ชม อึ๊บ นี่ตัวแรกนะเว้ย อุ้ยหลบได้ด้วยทำไมทำอย่างนี้ล่ะ Batman เธอเป็น Batman นะไอ้ Batman อ๋อชิบหายละ อึ๊บ Batman โอ้โหโอ้โหคุณพระ ทำไม Batman สู้ไม่ได้ล่ะทำไมล่ะ ต่อยมั่งนะครับผัดกันต่อยผัดกันลุกมันรับอ้าวไม่โดนเอาแล้วกูต่อยอะไรเนี่ยเอาชิบหายละ ทำไมมันเก่งนะครับผม มันมันไม่ไหวไม่ไหวอุ้ย เฮ้ยนี่เลือดทำไมเลือดมันเยอะจังอะ เฮ้ยนี่ผมต้องแพ้แน่นอน มันบล็อกได้อะ สู้จนตัวตายนะครับ Batman ต้องปกป้องประชาชนนั่นไง นั่นไง <laughs> โดน defeat ไปเรียบร้อย คงจะไม่ revive แล้วนะครับไม่ไหวละจริงๆอ่านี่เป็นฉาก movie ในเกมนะครับมีเยอะด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้ค่อนข้างกินสเปคมากๆแต่เท่าที่เล่นมายังไม่มีกระตุกนะฮะแต่ว่าอาจจะมีการร้อนที่เครื่องนิดนึงนะครับก็เป็นสเปคปกติของเกมที่มีกราฟิกรุนรุนแรงนะฮะ แล้วสำหรับเครื่องนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับฟีเจอร์อย่าลืมนะครับฟีเจอร์หน่วยประมวลผลนะครับ Snapdragon แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับแรมสองกิกนะครับโอ้โหซึ่งหน่วยความจำภายในเนี่ยสามสิบสองกิกและสามารถใส่ micro เอส ดี นะครับเร่งไปถึงสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผมไม่ใช่ K นะฮะแล้วก็หน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดนี่ความละเอียดสูงมากนะ ห้าจุดห้า นิ้วที่ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างสบายมากความละเอียด Full เอช ดี นะครับป้องกันรอยขีดข่วนนะครับอย่างเงี้ยเราขีดขีดข่วนไม่เป็นรอยนะครับด้วย Gorilla Glass นะครับสามนั่นเองนะฮะ แล้วก็กล้องนะครับกล้องเมื่อกี้คลิปคลิปที่แล้วเป็นยังไงกล้องนะครับชัดใครใครที่ถ่ายหน้าตัวเองนะครับสามารถซูมเห็นยันขนจมูกตัวเองได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแบตเตอรี่นะครับ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมด้วยระบบที่มีชื่อว่า Work Mini Rapid Charge นะครับซึ่งสามารถชาร์จได้รวดเร็วมากนะครับอย่างเช่นเล่นเกมแบตจะหมดปุ๊บเสียบสายชาร์จนะครับเข้าห้องน้ำอาบน้ำกลับมาแบตเต็มนะครับแป๊บเดียวเต็มแน่นอนนะฮะ ระบบปฏิบัติการนะครับ Color โอ เอส สองจุดศูนย์ นะครับ Android สี่ จุดอะไรนะ สี่จุดสี่ KitKat <laughs> รองรับ สามจี และ สี่จี ทุกเครือข่ายนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเล่น Batman ต่อแล้วแต่ตอนนี้นะครับ ผมไม่ขอดูคนเดียวนะครับ Let's game begin แล้วเจอกันใหม่ท่านผู้ชม บาย